ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม มื้อนี้ครับบ่าวโชคนะครับก็จะมาปลูกไผ่เพิ่มนะครับ ก็หลังจากที่ขุดมาจากบ่อนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับก็ใส่ได้ครับแบบนี้ก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็จะเอามาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็มีอยู่ อ่าหกหกต้นนะครับ ครับก็สำหรับหน่อไม้ก็มื้อนี้ก็ จากการที่สำรวจเบิ้งนะครับก็ออกหลายกว่าอยู่ครับหลายหนออยู่น่าจะพอเอาไปเฮ็ด หน่อไม้ส้มได้นะครับพี่น้องก็เลย มื้อนี้ก็จะมาปลูกไผ่แล้วก็มา ตัดหน่อไม้นะครับไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับพี่น้องครับก็ติดตามรับชมเลยครับ ครับหลังจากที่ปลูกไผ่แล้วนะครับก็มาหาหน่อไม้ต่อเลยครับ ก็มีประมาณนึงแหละครับพี่น้อง น่าจะประมาณหาหกหน่อนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็จะหักเลยนะครับ ครับพี่น้องโอ้ หน่อใหญ่ๆสวยๆนะครับ ครับพี่น้องครับก็ได้ประมาณนี้ครับ เห็ดหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ก็จะพยายามตัดนี่ สั้นๆไว้ครับ เวลาตัด บ่ให้เพิ่นเน่าหลาย ครับไปกอพุ่นต่อครับพี่น้อง ครับกอนี่ กอนี่สองนอครับใหญ่ๆเงาๆคือเก่านี่ครับ ใหญ่ๆเลยครับ สองนอนี่ก็เที่ยวนาครับผม อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งได้เก็บแน่นอนครับสองนอนี่ โอ้โหพี่น้อง นอใหญ่ๆครับ นอเดียวได้โบแมน เฮ็ดได้สองกระปุกผลตัวครับ นอไม้นอไม้ส้ม แต่แต่งดีๆครับ ตัดแล้วก็แต่ง โอเค นอนี่กันใหญ่ครับ นออย่างใหญ่เลย ครับพี่น้อง ใหญ่ๆเลย สวยครับ สามนอคุ้มค่า <coughs> ครับผม ไป ก่อต่อไปครับพี่น้องครับ ครับส่วนก่อนี้ก็ได้ ได้นอนี่ครับ นอนี่จะตัดเลยครับแต่ว่านอนี่เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้เกี่ยวนาครับพี่น้อง ก็จะเขายากหน่อยนึงครับ สวยๆครับพี่น้อง กอนี่ก็ กอนี่ก็น่าจะมีครับสามนอครับนอนี่ กอนี่สามนอครับพี่น้อง ถ้าบ่ตัดก็จะใหญ่ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะหกไปเรื่อย นี่ก็เกิดใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ นอเกิดใหม่กันหลายอยู่ เกิดมาเรื่อยๆนะครับ แตงกวาดีๆก็น่าจะเก็บได้โดนครับ ครับพี่น้องครับงามๆครับ อ่อนๆนี่นอนนึงครับกำลัง กำลังจะเริ่ม นะครับทางนี้ครับพี่น้อง ทางนี้ก็ขึ้นขึ้นกัน ขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับนี่ก็เป็นด้านในครับพี่น้อง ด้านในก็ มีอยู่นอหนึ่งครับหนึ่งนอ สองนอทั้งผลครับ ตัวใกล้ๆนี่เน่าแล้วครับนี่นี่ครับเน่าแล้ว ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรหรือเปล่า โอ้โหใส่ได้ครับพี่น้องสวยๆ อาจจะมีแผลน้อยๆนะครับแต่ว่าก็น่าจะใส่ได้ครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็จะเป็นนอสุดท้ายครับพี่น้องครับ ในมือนี้ เขายากจังน้อย ครับพี่น้องครับสวยๆครับ ครับก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง ก็หลายนออยู่ หกเจ็ดนอนี่แหละครับ ขนาดจะได้ประมาณสัก เฮ็ดหน่อไม้ส้มประมาณหกขวดนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับประมาณหกขวดได้อยู่ ก็จะเฮ็ดใส่กระปุกไว้นะครับพี่น้อง เพื่อมีพี่ๆน้องๆสนใจอยากเอาไปกินก็ทักมาครับพี่น้องสำหรับหน่อไม้ส้มนะครับเนาะ นี่ครับหน่อไม้ส้มนี่ถ้าเอาหน่อไม้กิมซุงเฮ็ดนี่ สุดยอดครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะไปรดน้ำต่อครับพี่น้องครับรดน้ำไผ่แล้วก็จะกลับบ้านครับพี่น้องครับ สำหรับไผ่นี่ก็บ่ทันได้ต่อระบบน้ำครับพี่น้อง บ่ทันได้ต่อระบบน้ำก็ใช้ วิธีนี้ไปก่อนครับจักสองสามมื้อนะครับ ครับก็สำหรับในมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับผมที่ ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังแรงใจบ่าวโชค นะครับมาโดยตลอดนะครับ มื้อนี้ก็มาปลูกไผ่แล้วก็มา เก็บหน่อไม้นะครับถ้าบ่เก็บก็จะขยายกอใหญ่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็มาปลูกไผ่เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ก็กะว่ามีเวลาก็จะขุด เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับก็จะปลูกสักประมาณ ห้าสิบกอนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจั่งซั่นนะครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับโอเคครับผมในมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆอีกเทื่อนึงครับผมสำหรับ น้ำใจการติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็ไว้พอกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับผมสวัสดีครับ กลับแล้วครับพี่น้องบัดนี้